สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคาบเรียนที่2นะครับ คลิปวิดีโอที่2สำหรับนักเรียนชั้นป.ประถมศึกษาปีที่6นะครับ กราบสวัสดีไปยังผู้ปกครองทุกท่านด้วย
ดีใจในยุคโควิด
นะครับ
โรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ
บายใจบายใจครูสอนออนไลน์ระบายใจบายใจ
ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง
ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูจะ นำนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาออนไลน์นะครับ สอนโดยคุณครูพีท กฤษฎา อินเหมือนนะครับ ครูพลศึกษาโรงเรียนบ้านท่าแควันครู 2500 นะครับผม มีเพลงมันๆมาฝากด้วยนะครับวันนี้อาจจะถูกใจ
วันวันจับแต่โทรศัพท์ตื่นปุ๊บจับปั๊บประตีป้อมนักเลง
นักเรียนทุกคนด้วย
เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้หรอก ปลายภาคเราค่อยสอบตกปลายภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าจักทอกเราไปชอกครูทำหน้าจักทอกเราไปชอกครู
อันนี้ชกไม่ได้นะลูกนะ อย่ามาชกคุณครูนะครับ มันเป็นแค่เพลงลูก อย่าสอบตกด้วย ต้องสอบผ่านนะครับ ต้องสอบผ่านอย่างเดียว เกือบผ่านก็ไม่ได้นะลูกนะ ต้องเกือบตกนะครับ อ่ะนะครับ ก็สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นการเรียนต่อเนื่องนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วในคลิปวิดีโอที่1นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่2ที่ครูจัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อนักเรียนทุกคน นะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของระบบ ไหลเวียนโลหิต นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วันนี้เนื้อหาจะเยอะนิดนึง นะครับ แต่คุณครูจะพยายามสอนให้เข้าใจมากที่สุด นะครับ ก็ไปกันเลย นะครับ ความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับสำคัญยังไง นะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตสำคัญยังไงนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับทำหน้าที่เป็น อะไรเป็นการ อะไรทำหน้าที่ในการลำเลียง ขนส่งน้ำ ทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำนะครับเหมือนรถเลยนะครับขนส่งน้ำสารอาหารแก๊สออกซิเจนหรือสารอื่นๆไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้ในกระบวนการทำงานและการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเอง นะครับโดยผ่านอะไรลูก โลหิต ไหลเวียนโลหิตก็คือเลือดของเรานั่นเอง นะครับ เหมือนที่ครูเคยพูดให้นักเรียนได้ยินประจำว่า ร่างกายคนเราก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกัน สมองคนเราต้องการออกซิเจนกล้ามเนื้อก็ต้องการออกซิเจน เลือดเองก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับสารอาหารนะครับ เลือดทำหน้าที่ในการขนส่งสารอาหารออกซิเจนนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ นะคุณครูขออนุญาตไปสไลด์ต่อไป นะครับ องค์ประกอบ ของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับอวัยวะแรกเลยลูก นะครับที่สำคัญนะครับของระบบไหลเวียนโลหิตก็คือหัวใจนะครับ หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกาย ภายในหัวใจแบ่งออกเป็น4ห้องด้วยกัน4ห้องของพี่มีให้เธอคนเดียว นะครับ4ห้องของพี่ ก็คือของตัวเราเองมีให้เธอคนเดียวเธอก็คือร่างกายของเราเอง นะครับ เพราะนั้น4ห้อง ของหัวใจนะครับแบ่งได้เป็นห้องบนขวา ห้องบนซ้ายห้องล่างขวาและห้องล่าง ซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างซ้ายนี่คือ keyword ในการจำ นะครับ มีบนขวาบนซ้ายล่างขวาและก็ล่างซ้ายแค่นั้นเองไม่มีล่างกลางไม่มีล่างหลัง นะครับ นะ อ่ะขออนุญาตไปต่อกันเลยนะครับ นะครับ หัวใจมี4ห้อง นะครับ หัวใจคนเราทุกคนมี4ห้อง นะครับแต่หัวใจดวงนี้มีให้เธอคนเดียวใช่หรือเปล่า นะครับอาจจะใช่นะครับ นะครับหัวใจนะครับนักเรียนมาดูรูปนะครับอันนี้คือ ลักษณะ ต่างๆนะครับส่วนต่างๆของหัวใจของคนเรามีทั้งหมด4ห้องด้วยกัน นะครับ นักเรียนอาจจะงงเห็นภาพเอ้าครูแล้วทำไมห้องบนขวา ห้องบนขวาอยู่ทางด้านซ้ายมือล่ะแล้วห้องบนซ้ายอยู่ทางด้าน ขวามือล่ะ ทำไมมันสลับด้านกันล่ะ นักเรียนลองนึกภาพนะครับ นะ จริงๆแล้วรูปหัวใจตอนนี้นะครับจะหันหน้าเข้าหาเรา นะครับ แต่ปกติหัวใจจะเป็นไงลูกด้านเนี้ยนะครับ จะหันหลังให้เราหัวใจของเราเนี่ยจะหันหลังให้เราตอนนี้หันหน้ามาให้เราแล้วเพราะนั้นมันสลับด้านแน่นอน นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ หัวใจนะครับ นะ จะ ยังไงอ่ะครูพูดยังไงให้นักเรียนเข้าใจนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการสลับด้านนะลูกนะแต่แค่ทำให้การเรียนการสอนการเรียนรู้ของนักเรียนได้เห็นภาพมากขึ้น นะครับจริงๆแล้วฝั่งเนี้ยจะเป็นทางด้านขวามือจริงๆนะครับนะถ้าเรามองหัวใจในด้านหลังนะครับจะเป็นขวาแต่นี้มันหันหน้าให้เรานะครับจำง่ายๆนะครับอ่ะบนขวา อันนี้ นะครับบนซ้ายอันนี้ห้องที่สอง ส่วน ระหว่างห้องนะครับ ระหว่างห้อง นะครับข้างบนและข้างล่างมีลิ้นหัวใจ กั้นระหว่าง ห้อง ต่างๆนะครับเอาอย่างเช่นห้องบนขวานะครับลงมาจะมีลิ้นหัวใจระหว่างกั้นระหว่างห้อง บนขวากับล่างขวา นะครับกั้น ไว้นะครับเพื่อแยกห้องเอาไว้นะครับ นะ ลงมายังห้องล่างขวาเห็นหรือยังอันนี้คือ ส่วนที่3ของห้องหัวใจ นะครับอ่ะต่อไปข้างซ้ายก็เหมือนกันลูกมีลิ้นหัวใจกั้นระหว่าง ห้องบน และห้องล่างเหมือนกันเลย นะครับ นะเพื่ออะไรลิ้นหัวใจทำหน้าที่อะไรเพื่อกั้น เป็นประตูทางผ่านของเลือดไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ นะครับ นี่คือหัวใจของคนเรานะครับครูขออนุญาต ไปต่อนะครับ โลหิตหรือเลือดนะครับมีส่วนประกอบดังนี้ โลหิตก็คือเลือดนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับนักเรียนดูเลยลูกศร1เลยนะครับ1คืออะไรเอ่ย อ้าวแล้ว2อ่ะ2คืออะไร ยังไม่รู้3คืออะไร ยังไม่รู้ คุณครูก็ไม่รู้ จริงไหมเพราะนั้นเราไปเรียนพร้อมกัน นะครับ ขออนุญาตไปสไลด์ต่อไปนะครับ1เมื่อกี้เป็นเม็ดกลมๆนะครับมีบุ๋มๆตรงกลาง นะครับเรียกว่าเม็ดเลือดแดง นะครับเป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุด นะครับ ซึ่งทำให้เลือด ขอโทษ เป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุดมีเฮโมโกลบิน ที่ทำให้เลือดมีสีแดง แดงทำไมอ่ะทำไมเลือดแดงต้องแดงอ่ะ ก็คือมีเฮโมโกลบินนะครับ ที่ทำให้เลือดมีสีแดงมีหน้าที่รับแก๊สออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆและนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปฟอกที่ปอดนี่คือหน้าที่ของเม็ดเลือดแดง นะครับจำไว้ดีๆนะ ให้นักเรียนจำไว้ดีๆนะครับเม็ดเลือดแดงนะครับทำหน้าที่อะไร นะครับ อ้าว ในส่วนของ2เมื่อกี้นะครับ เม็ดเลือดขาว นะครับมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเพราะฉะนั้น ส่วนที่ร่างกายของเรานะครับที่จะป้องกันเชื้อโรคได้ก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับเป็นส่วนที่ ใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงอีกใหญ่ นะครับ ทำหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของคนเรา นะครับ แม้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของคนเรา นะครับนี่คือเม็ดเลือดขาว นะครับต่อไป3เกล็ดเลือดนะครับมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้ เลือดแข็งตัวนะครับ หยุดไหลเมื่อ เกิดบาดแผลนะครับโดยจะรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งบริเวณหลอดเลือดที่ถูกตัดหรือฉีกขาดทำให้เลือดหยุดไหลได้นี่คือข้อดีของเกล็ดเลือดการทำงานของเกล็ดเลือด นะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ1เม็ดเลือดแดง2เม็ดเลือดขาว3เกล็ดเลือดนะครับทำหน้าที่อะไร นะครับคุณครูก็ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเรามาศึกษาในส่วนของ หลอดโลหิตหรือหลอดเลือด นะครับ นะเพราะสำคัญเหมือนกัน นักเรียนดูนะครับจะเห็นผู้ชายยืนอยู่นะครับและมีสีแดงๆเส้นสีแดงเส้นสีฟ้าๆนะครับ นะ หนึ่งเลยจะโยงไปตรงสีแดงๆ2จะโยงมาดังสีฟ้าๆ3จะโยงมายังปลาย เส้นสีฟ้าๆอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับนะนักเรียนดูภาพดีๆนะครับมีอะไรบ้าง3ชนิดนี้นะครับคืออะไร1เลย นะครับเมื่อกี้3ชนิดที่คุณครูให้นักเรียนดูนะครับ1เลยหลอดเลือดแดง เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายเห็นไหมการทำงานร่วมกับหัวใจแล้วส่งไปยังหลอดเลือดฝอยเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับนี่คือ หน้าที่ของหลอดเลือดแดงไม่ใช่เม็ดเลือดนะนี่คือหลอดเลือดนะ ต่อไป2หลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสีย จากหลอดเลือดฝอยที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกาย กลับเข้าสู่หัวใจ ห้องบนขวาเพื่อส่งไปยัง ปอดนะครับโดยการทำการฟอกที่ปอดนั่นเอง นะครับ ยากไหมอันนี้อยู่เรื่องของหลอดเลือด นะครับ ต่อไป3นะครับเมื่อกี้ที่ลูกศรชี้ไป เลข3หลอดเลือดฝอยที่เป็นปลายเล็กๆเหมือนรากไม้ลูกนะครับเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมาก เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงทำหน้าที่ลำเลียง เลือดดีที่รับ ส่งต่อจากเลือดหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและรับเลือดเสีย ที่ร่างกายไม่ต้องการกลับสู่หลอดเลือดดำนั่นเอง นะครับ เป็นไง นะครับนะมันไม่ได้ยากเลยนะครับนะเราผ่านมาแล้ว 2-3 หัวข้อนะครับนะในส่วนหัวข้อต่อไปก็คือการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับทำงานยังไง นะครับการไหลเวียนโลหิตของหัวใจทั้ง4ห้องนะครับ นะนักเรียนคงจะสงสัยนะครับ4ห้อง ทำยังไงของหัวใจเรามีดังนี้นะครับ มาเริ่มที่ห้องบนขวาก่อน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอางี้ เริ่มที่ห้อง บนขวาก่อน นะครับ นะ รับเลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกาย จากหลอดเลือดดำแล้วส่งให้หัวใจห้องล่างขวา นะครับ รับเลือดเสียนะห้องบนขวานะรับลงมาส่งมายังห้องผ่านลิ้นหัวใจ นะครับผ่านมายังห้องล่างขวารับเลือดเสียจาก ห้องบนขวาแล้วส่งไปฟอกที่ปอด นะครับ นะ ส่งไปฟอกที่ปอดนะครับ เพราะนั้น นะครับ ปอดทำการฟอกเสร็จนะครับทำให้เลือดดีขึ้นมาจากเลือดเสีย ส่งมายังห้องบนซ้ายรับเลือดดีจากปอดแล้วส่งให้หัวใจห้องล่างซ้ายโดยผ่านลิ้นหัวใจลงมานะครับมายังห้องล่างซ้ายหัวใจห้องล่างซ้ายรับเลือดดีจาก หัวใจห้องบนซ้ายแล้วส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะนั้น บนซ้ายล่างซ้ายรับเลือดดีจากปอด บนขวาล่างขวานะครับ รับเลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้ามาส่งไปยัง ห้อง ส่งไปยังปอดปอดฟอกเสร็จ ส่งไปยังบนซ้ายล่างซ้ายแล้วส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนี่คือกระบวนการการทำงานของหัวใจ นะครับทั้ง4ห้อง นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับวิธีดูแลลูกดูแลยังไงอ่ะ นะครับดูแลยังไง วิธีดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานตามปกติ นะครับหนึ่งเลยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับโดยเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายไม่ควรหนักโหมจนเกินไปหรือทำงานหนักๆจนเกินไป นะครับเช่นการออกกำลังกายโดยการ เต้นแอโรบิกจะได้ปริมาณ อากาศเข้าสู่ปอดมากขึ้นจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ นะ การออกกำลังกายก็สำคัญนะครับ กีฬาเป็นยาวิเศษ5ให้5ให้ นะครับ ยาวิเศษที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับแต่มุ่งมานะ ด้วยตนเอง นะครับ 2รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดเช่นตับเครื่องในสัตว์ไข่แดงผักใบเขียวต่างๆหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงเพราะเสี่ยงต่อการเกิด หลอดเลือดอุดตัน นะครับ 3ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วเพื่อให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดีขึ้น 4 ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ทำให้เลือดออก นะครับ นะ อ่ะ จากที่เรียนมานะครับ สรุปง่ายๆ นะครับ นะ ระบบไหลเวียนโล